Ole, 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 we are the best of champion. Ole, ole, ole.
แต่ก็อยากจะขอบคุณกองเชียร์นะคะสำหรับแมตช์เมื่อวานนี้ที่ มีกองเชียร์หลายท่านนะคะที่ไม่ว่าจะเดินทางไปจากบุรีรัมย์นะคะมาจากจันทบุรีมาจากเชียงใหม่ลำปางนะคะที่หลายจังหวัดนะคะที่ได้มาพูดคุยกันได้มา ช่วยกันเชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะที่เชียงรายเมื่อวานนี้นะคะก็อยากบอกทุกคนนะคะไม่ว่าแฟนบอลที่ไปเชียร์ด้วยกันในสนามหรือว่าแฟนบอลที่เชียร์อยู่หน้าจอทีวีว่าไม่ต้องเสียใจนะคะ นักเตะเราเล่นดีที่สุดแล้วเต็มที่ที่สุดแล้วนะคะ แต่แมตช์สำคัญที่รอเราอยู่ก็คือวันพุธนี้นะคะวันที่ ยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้ เราบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะจะเตะกับเวกาตะเซนไดนะคะในรายการ AFC Champions League แต่ก็อยากเชิญชวนแฟนบอลทุกท่านนะคะที่รักบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาช่วยให้กำลังใจนักเตะของเราในวันพุธนี้เวลา หกโมงเย็นนะคะ ช่วยกันร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรแรกในประเทศไทยที่สามารถเข้าไปเล่นในรายการ AFC Champions League ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนี้ให้ได้นะคะ นักเตะทุกคนไม่ได้ต้องการอะไรค่ะต้องการกำลังใจจากกองเชียร์เท่านั้นวันที่ ยี่สิบสี่ หกโมงเย็นเจอกันนะคะที่สนามไอโมบายค่ะ
Ole, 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 we are the best of champion. Ole, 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 we are the number one.